ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนาคนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาว่าน ว่านอีกหนึ่งชนิดนะคะ ก็คือ มาให้ได้ชมกันนะคะ ว่านนี้นะคะเขาเรียกว่าว่านจูงนางนะคะ เป็นว่านจูงนาง นี่ค่ะเดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะ พอดีมันยังสว่างไม่ไม่ชัดนะคะ นาคต้องใช้ ไฟฉายนะคะ เดี๋ยวนะ พอดีกระถางนี้จะอยู่ที่หลังบ้านนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ว่านจูงนางนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือดอกของเขานะคะ ว่านจูงนางเนี่ยคือพุทธคุณของเขานะคะ อันนี้คือจะเป็นเมตตา ค้าขายเนี่ยคือสุดยอดเลยนะคะ เมื่อคืนนาคก็ อ่าได้ถาม ปู่ทวดนะคะเนาะก็คือทวดของนาคนี่แหละที่ว่าท่าน อ่า รู้เรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็เข้าเครื่องยาสมุนไพรแล้วก็รักษาคนนะคะเนาะ อันนี้นาคก็ได้ถ่ายรูปไปให้ดู อันนี้เขาเรียกว่าว่านจูงนางนะคะ ว่านจูงนางเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ว่านชนิดนี้คือหายากนะคะ ว่านจูงนาง แล้วเวลาออกดอกเนี่ยนะคะ ก็คือสุดยอดเลยนี่ค่ะ อันนี้นาคก็ อันนี้ดอกเขานะคะ เมื่อคืนนาคพอดีมารดน้ำเนาะก็เลยเห็น แต่เมื่อคืนนี้ก็คือยัง ยังไม่ได้ถ่ายลงนะคะ เพราะว่ามันมืดเนาะ มันต้องใช้ไฟฉายประมาณสองตัว อันนี้ก็ยังมืดอยู่นะคะเนาะ อันนี้ประมาณตีห้ากว่า แต่นาคก็ เอาไฟฉายมาส่อง มาส่องนะคะ แล้วก็ให้เห็นดอกชัดๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดูนะคะ ดูใบว่าน ใบว่านของเขานี่คือจริงๆแล้วต้นว่านจูงนางนี้จะไม่ใหญ่นะคะ ว่านจูงนาง ถ้าจริงๆแล้วคือก็ประมาณเนี้ย ใช่เนี่ย ก็สูงประมาณเนี้ย ใบก็ เรียวๆยาวๆนะคะ จะเป็นใบออกนิ่มๆ หน้าใบจะนิ่มนะคะ แต่แต่หลังใบ หลังใบนี้สักๆนะคะ แต่ด้านหน้านี้คือจะนิ่มเนียน นี่ค่ะ แล้วใบของเขาก็หอมนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนาขอเด็ดนิดนึง ใช่ ใบของเขาก็หอมนะคะ จริงๆแล้ว ว่านจูงนางเนี่ย ก็เข้าเครื่องยาได้นะคะ ก็เข้าเครื่องยาได้ เพราะว่าทวดของนาค ท่านบอกว่าเข้าเครื่องยาได้นะคะ เพราะว่าทวดของนาคคือท่านจะรักษาคนอยู่ตลอดเนาะ ใช่ แต่ถ้าตัวไหนเข้าเครื่องยาได้ เป็นเมตตาเป็นมหาเสน่ห์ อันนี้คือเป็นเมตตามหาเสน่ห์นะคะ บ้านใดที่มีปลูกไว้ดีนักแลนะคะ ทวดของนาคท่านบอกนะคะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือสุดยอดนะคะ สุดยอดของ ของมหาว่านนะคะ สุดยอดของมหาว่าน เพราะว่าว่านชนิดนี้นี่คือ จริงๆแล้วว่านจูงนางเนี่ยน้อยนะคะที่ว่า อ่า บ้านใดจะมีปลูกเนาะ นอกจากคนที่จะเล่นว่านหรือมีว่านจริงๆนะคะเนาะ แต่นี้พอดีนาคไปที่บ้านทวดนะคะ แล้วทวดก็ก็ให้มาปลูกที่บ้านด้วยนะคะ เนี่ยนาคเอามาปลูกที่บ้าน แล้วตอนนี้ก็เลยเป็นดอกแล้วนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนาคก็อัดวิดีโอเสร็จแล้วนาคก็จะเก็บดอกทันทีเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วดอกของเขานี่ก็คือ ก็ขึ้นยากนะคะ แล้วก็ สรรพคุณนะคะก็คือเป็นเมตตามหาเสน่ห์นะคะ เป็นเมตตา ทวดของนาคบอกนะคะ ถ้าใครค้าขายนะคะ เอาไปไว้ที่หน้าร้านน่ะ ดีนักแลนะคะ ถ้าเป็นว่านนี้นะคะ ทวดบอกว่าเอาไปไว้ที่หน้าร้านเนี่ย คือดีนักแลนะคะ เนี่ยค่ะ แต่นี้ก็ยังยังมืดๆอยู่เนาะ พอดีนาคก็ใช้ไฟฉายช่วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบว่านของเขาก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ใบด้านหน้าจะเนียนนะคะ แต่ด้านหลัง เนี่ย คือใบว่านแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ว่านจูงนางเนี่ยสังเกตง่ายๆหัวเขานะคะ เนี่ยดู หัวของว่านจูงนางเนี่ยจริงๆแล้วว่านจูงนางเนี่ย หัวเขาจะ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ คือจะไม่ค่อยลงดินนะคะ เวลาเวลาเขา เขา เขาดีดตัวดีดดีดต้นดีดอะไรขึ้นมาเนี่ย คือหัวเขามันจะดันขึ้นมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยอันนี้ที่นาคเพาะไว้กระถางหนึ่งนะคะ แต่นาคก็แยกหลายกระถางอยู่นะคะ แต่ยังไม่มี ยังไม่มีต้นไหนนะคะ ที่ออกดอก เนี่ยค่ะ แล้วว่านตัวนี้ก็เข้าเครื่องยาได้นะคะ แล้วว่านจูงนางนี่ก็เข้าเครื่องยาได้ แล้วว่านจูงนางนี่ก็คือเอาไปทำเป็น คือเวลาเขาเขามี คือเวลานาคนะคะ เวลานาคทำพิธีหรือ เอ่อ ทำ ทำน้ำมันว่าน ทำน้ำมันว่านเนี่ย นาคก็ต้องมีว่านตัวนี้ด้วยนะคะ ต้องมีว่าน ว่านจูงนางเข้า เข้าใน ในการเคี่ยว เคี่ยวน้ำมันด้วยนะคะ ใช่ คือจะมี จะมีด้วย จะมี อ่า ว่านจูงนางเข้าใน อ่า ในการเคี่ยว เคี่ยวน้ำมันนะคะ อันนี้นาคก็เอาเคี่ยวกับว่านดอกทองนะคะ เนี่ย ว่านจูงนาง ว่านจูงนางนี้นาคก็เอาเคี่ยวกับว่าน ว่านดอกทองนะคะ เนาะ เนี่ย แต่เดี๋ยววันไหนนะคะ เดี๋ยว ได้เลิกได้ยามเนาะเดี๋ยวนาคจะเคี่ยวให้ดูนะคะ การ การทำน้ำมันดอกทอง แล้วก็อ่า ทำน้ำมัน ว่านจูงนาง คือสองอย่างเนี้ย คือเรา เราเคี่ยว ทำน้ำมันว่านดอกทอง แล้วก็น้ำมันว่านจูงนาง คือพวกนี้นะคะมันจะเป็น เมตตานะคะ จะเป็นเมตตาจะเป็นมหาเสน่ห์ พอเราจะมีวันเคี่ยวนะคะ เขาก็จะมีวันเคี่ยวนะคะ เคี่ยวพระจันทร์ เคี่ยวพระอาทิตย์ เคี่ยวไฟ ถ้าเป็นอีกศาสตร์หนึ่งเขาก็จะเรียกว่า ถ้าเป็นแบบโบราณที่ว่าทวดของนาคท่านท่านรักษาคนอยู่นะคะ ก็จะหุงไฟ หุงพระอาทิตย์ หุงพระ หุงไฟ หุงพระเพลิงน่ะเขาเรียกว่าพระเพลิงก็คือหุงไฟ แล้วก็หุง หุงพระอาทิตย์ พอหุงพระอาทิตย์เสร็จแล้วก็ต้องหุงพระจันทร์นะคะ ทั้งหมดมันจะมีอยู่สามหุง แต่ต้องทำตามศาสตร์โบราณนะคะ เขาจะมีวันทำ เดี๋ยววันไหนถ้านาคทำเดี๋ยวนาคจะถ่ายให้ดูนะคะเนาะ ว่าวิธีการเคี่ยวน้ำมันคือเคี่ยวแบบไหน นี่ค่ะ อันนี้ก็คือว่านจูงนางนะคะ ดูดอกนะคะ ถ้าบ้านไหน มีปลูกไว้ดีนักแลนะคะ อันนี้คือจะเป็นทางเมตตามหาเสน่ห์นะคะ เนี่ย นี่ค่ะ นาคก็เอามาให้ได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ อ่า นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ ดูดอกนะคะ ดูดอกนะ อันนี้คือว่านจูงนางนะคะ เดี๋ยวอัดคลิปวิดีโอเสร็จเดี๋ยวนาคก็จะเก็บดอกนะคะเนาะ เพราะว่าว่านจูงนางเนี่ย น้อยนะคะที่ที่บ้านใดจะมีปลูก ถ้าคนไม่เล่นว่านจริงๆก็จะไม่รู้นะคะว่าว่าน แบบไหนชนิดไหนนะคะ แต่ที่บ้านนาคนี่เยอะ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวนาคจะไล่ถ่ายให้ดู แต่ละว่านนะคะ แต่ละว่านที่นาคปลูกนะคะ ก็คือพุทธคุณ ของเขาก็มีในตัวของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ ทุกว่านจะเข้าเครื่องยาได้ทั้งหมด เพราะว่าทวดของนาคท่านก็รักษาคนอยู่นะคะ ใช่ คุณโศกคุณสายคนโดนขอกโดนของ คือเยอะแยะมากมายค่ะ ใช่ คือเป็นหมอโบราณนะคะ ทวดของนาค ท่านเป็นหมอโบราณนะคะ รุ่นสู่รุ่นนะคะ จนตกมาถึงรุ่นของนาค เนี่ยค่ะ แล้วนาคก็ไปหาทวดทวดก็ให้เอามาปลูกนะคะ นาคเอามาปลูก อันนี้ก็คือว่านจูงนางนะคะ เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดนะคะของ ของว่านจูงนางนะคะ ที่นาคได้เอามาปลูกเนาะแล้วก็เดี๋ยวนาคจะให้ดูว่านดอกทองนะคะเนาะเนี่ยค่ะถ้ายังไงนะคะอันนี้นาคก็เอาว่านจูงนางมาให้ดูก่อนนะคะเนาะลงทีละคลิปนะคะ นี่ค่ะ ใบของเขาจะอย่างนี้คือต้นของเขามันจะแค่นี้นะคะ มันจะไม่ใหญ่ ก็คือแค่นี้ว่านของเขาใช่คือว่านของเขามันจะแค่นี้แต่ที่นาคแยกใส่กระถางไว้ก็เยอะพอสมควรนะคะเนาะแต่นี้กระถางนี้ออกดอกนะคะแล้วนาคก็ยังไม่เคยถ่ายให้ดูเนาะนาคก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะนี่ค่ะอันนี้คือว่านจูงนางนะคะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ